สมบุญ
นะ
<laughs> ค่ะ ช่วงหน้านะคะจะพาไปดูวิธีการทำโกโก้สดค่ะ เป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดียใหม่เลย จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
ปากท้องต้องรู
ปากท้องต้องรู้ ดูแล้วรวยรวย
้ คุณพ่อคุณแม่ครับจริงๆแล้วเนี่ยเช้าๆขึ้นมามีหลายคนที่บอกว่าโอ้ไม่ทานกาแฟก็มีแต่ก็ต้องหลีกไปนะบางทีก็จะเป็นอะไรพวกโกโก้
ค่ะ อืม โกโก
นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวจะชวนไปลองน้ำโกโก้สดครับซึ่งเป็นไอเดียทำเงินด้วยนะครับเพราะเกิดจากความเสียดาย
้ อ๋อเหรอ
เสียดายนั่นเองนะฮะผลโกโก้ขนาดเล็กเนี่ยมันตกเกรดไงขายก็ไม่ได้นะครับปกติเนี่ยต้องนำไปทิ้งหรือว่าไปทำปุ๋ยแป้ง
ค่ะ
ถูกแปรรูปเป็นน้ำโกโก้สดนะฮะเจ้าแรกของจังหวัดสิงห์บุรีเลยทันทีทันใดนะฮะโดยคุณชัยวัฒน์พวงภูนะเกษตรกรชาวตำบลพรหมบุรีอำเภอพรหมบุรีสิงห์บุรีนั่นเองเจ้าของไอเดียเก๋ๆแบบนี้ฮะเขาบอกว่าอย่างนี้เสียดายอะสิพี่เอผลโกโก้มันตกเกรดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ต้องนำไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนำมาทำเป็นน้ำโกโก้สดผสมกับน้ำผึ้งนะฮะจนได้สูตรที่อร่อยแล้วก็ลงตัวด้วยทำเท่าไหร่ก็ขายหมดขายขวดละยี่สิบห้าบาทน่ะ
อุ้ย ค่ะ
เออ
วิธีทำของเขาเขาบอกเราด้วยนะคะเขาก็เขาก็จะนำโกโก้เนี่ยมาผ่า เอาเนื้อสีขาวๆมายีให้หลุดออกจากเมล็ด แล้วเติมน้ำหมักทิ้งไว้
เออ
สอง ชั่วโมงค่ะนำไปต้มบนเตาใช้ไฟอ่อนประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วยกลงรอให้เย็น จากนั้นก็ต้มอีกครั้ง ใส่น้ำผึ้งคนให้เข้ากัน รอจนเย็นก็ใส่ขวดขายได้แล้วนะคะ รสชาติเนี่ยการันตีเลยว่าหวานอร่อยชื่นใจแน่นอนนะคะ อยากชิมไปอุดหนุนก็ได้เลย จะขายช่วงวันเสาร์อาทิตย์ค่ะที่วัดพระนอนจักรีนะคะอืม
อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่หลายๆคนนิยมไปไหว้พระทำบุญกันนะครับ
ค่ะ
ไปอุดหนุนกันด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับหนึ่งชั่วโมงจบไปแล้วไวเนาะป๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเองนะครับ
ค่ะ ไวมุาก เร็ว
แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเพราะว่าเกาข่าวเอามันรออยู่นะครับวันนี้เราสองคนพ่อลูกลาไปก่อนนะครับบุญรักษาคุณพระคุ้มครองสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ